ไอซ์ ปรีชญาตัดพ้อชีวิต พ่อแม่ขอเงิน มีแฟนเหมือนไม่มี ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ 34 ปีไปหมาดๆ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำหรับนักแสดงสาวไอซ์ ปรีชญา แต่ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็ได้เขียนข้อความตัดพ้อ แล้วก็โพสต์ลงใน IG Story ของตัวเอง ซึ่งก็ได้มีข้อความประมาณว่า แม่ขอเงิน พ่อขอเงิน มีแฟนเหมือนไม่มี จะอยู่เพื่อ โทรหาครอบครัว โทรหาครอบครัว คนรัก ว่าไอซ์ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ ทุกคนเฉยเมย ถ้าวันหนึ่งไม่มีไอซ์จริงๆ ขอให้รู้ว่าเป็นเพราะครอบครัว คนรัก ไม่ใช่เพื่อนหรือแฟนคลับที่ตัดสินใจทำให้ไอซ์คิดสั้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย หลังจากนี้ไปทุกคนจะได้รู้ความจริงสักที ว่าชีวิตไอซ์ไม่มีใครอยากแม้กระทั่งจะเป็นหรอกแค่วันหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีคนใกล้ชิดได้เข้าไปพูดคุยหรือยัง ยังไงแอดมินก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆส่งไปให้นะคะ ขอมอบกอดนี้ให้เป็นหนึ่งกำลังใจจากแอดมินนะคะ